งานที่ดินโนนไทยนะคะคุณผู้ชม มาโอนที่ดินเนื้อที่1ไร่55.5 ตารางวานะคะแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านโคกน้อยตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะตอนนี้เราก็รอนะคะรอคิวก่อน
ได้ครับ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ไว้วางใจให้ NW Real Estate 78 นะครับแล้วก็น้องแหม่มนะครับดูแลตั้งแต่การทำการตลาดนะครับจนถึงวันโอนวันนี้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับติดกับที่ดินที่เราโอนเมื่อวานใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่อยู่แปลง ก็คือลูกค้าซื้อแปลงนี้เพิ่มนะคะซื้อเพิ่มแล้วก็ท้ายแปลงอะไปติดกับแปลงเมื่อวาน7ไร่2งาน81วาลูกค้าก็จะได้ที่ดินเพิ่มทั้งหมดเลยประมาณ7 8 8ไร่กว่าประมาณ8ไร่กว่า
ครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทางลูกค้าผู้ซื้อเนี่ยครับที่ไว้วางใจให้ NW Real Estate 78 แล้วก็น้องแหม่มนะครับดูแลนะครับตอนนี้มันอยู่ในบรรยากาศสดๆของสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับปิดการขายที่ดิน1ไร่ 55.5 ตารางวานะครับอยู่ที่ชุมชนบ้านโคกน้อยนะครับตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเรานะครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราอยู่กันที่สำนักงานที่ดิน นครราชสีมาสาขาปักธงชัยนะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยทางด้านลูกค้าผู้ซื้อเนี่ยครับติดต่อมาอยากไปรับชมนะครับแปลงที่ดิน1ไร่ 55.5 ตารางวานะครับก็เมื่อรับชมแล้วนะครับก็มีความสนใจนะครับแล้วก็นัดโอนกันเลยนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจให้ NW Real Estate 78 นะครับหรือขายที่ดินอสังหาทุกชนิดดูแลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศสดๆนะครับในการปิดการขายที่ดินนะครับแปลงนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจในทำเลใกล้เคียงก็สามารถที่จะโทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือว่าแอดไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ 063-841-2188 นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ช่องทางหลักเราด้วยนะครับชื่อช่องว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับแล้วก็Facebook Fanpage ของเรานะครับ NW Real Estate 78 ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ